DJI mini 3 โดรนขนาดเล็ก น้ำหนักเบาใช้งานง่ายคุณภาพสูง แต่ราคาดีงามมากๆ มีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกัน สวัสดีครับผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า DJI mini 3 นะครับโดรนตัวใหม่จาก DJI ที่จะมาเติมเต็มช่วงราคาของโดรนซีรีส์ Mini เนี่ยให้ครบช่วงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง DJI mini ทู แล้วก็ DJI mini สาม Pro ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเขานะครับซึ่งเจ้า DJI mini สาม Pro เนี่ยเป็นโดรนขนาดเล็กน้ำหนักเบา แต่ว่าคุณภาพสูงใช้งานแบบมืออาชีพได้เลย ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนกันเลยครับผมคุณภาพภาพคุณภาพวิดีโอเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันเลย เพียงแต่ว่าตัดบางฟังก์ชันแบบมืออาชีพออกนะครับแล้วก็เหลือฟังก์ชันที่มือใหม่ใช้งานทั่วไปได้เหลือเฟือ แต่ว่าคุณภาพของภาพเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกับเจ้า DJI mini สาม Pro เลยนะครับฟังก์ชันลึกๆของเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างและแตกต่างจาก mini สาม Pro และ mini ทู ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานและทำความเข้าใจกันครับ โดยสเปคหลักๆของเจ้าตัวนี้นะครับไฮไลท์ก็จะเหมือนกับ mini สาม Pro เลยก็คือ สามารถถ่ายแนวตั้งได้แล้วก็แบตเตอรี่อึดขึ้น และที่สำคัญคือโมดูลกล้องคุณภาพสูงมากยิ่งขึ้น สามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโดยสเปคของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด องศารับภาพ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับซึ่งสเปคทั้งหมดที่ผมพูดมาของโมดูลกล้องเนี่ยมันมีส่วนช่วยให้เราสามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่รูรับแสงกว้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีระบบที่เรียกว่า Dual Native ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่ง Dual Native ไอ เอส โอ เนี่ยอธิบายให้เข้าใจง่ายก็คือมันเป็นระบบ ไอ เอส โอ สอง วงจรที่ช่วยให้เราสามารถถ่ายในที่แสงน้อยและไม่เกิด noise นะครับ พูดง่ายก็คือทำให้ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าขนาดเซ็นเซอร์กล้องตัวนี้ถ้าเทียบกับ Mini ทู รุ่นเก่านะครับ ตัวนี้มีขนาดใหญ่พอสมควรเลย ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม เนี่ยเรียกได้ว่าไซส์ของเซ็นเซอร์เนี่ยแทบจะเท่ากับเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ระดับแบบว่า High End ของกล้อง Compact หรือว่าของโดรนระดับ High End แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ใส่มาให้เช่นเดียวกันกับ Mini สาม Pro เลย ในส่วนคุณภาพไฟล์ภาพนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะถูกล็อกความสามารถบางอย่างไว้ไม่ให้เทียบเท่ากับ Mini สาม Pro โดยตรงมากเกินไปนะครับ เพราะว่าราคาถูกกว่าตั้ง เจ็ดพัน กว่าบาท ถ้าคุณภาพเท่ากันด้วยเนี่ย Mini สาม Pro คงขายยากแน่ๆนะครับผม อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของไฟล์ภาพภาพนิ่งนะครับผม เจ้า Mini สาม Pro เนี่ยสามารถถ่ายความละเอียดสูงสุดได้ถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ส่วนเจ้าตัวนี้ถูกล็อกไว้แค่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล จริงๆแล้วมันเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันนะ คุณภาพไฟล์ภาพเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า Mini สาม Pro สามารถเลือกได้ว่าจะขยายเม็ดพิกเซลให้เป็น สี่สิบแปด ล้าน หรือจะรวมเม็ดพิกเซลให้เป็น สิบสอง ล้าน เพื่อให้ได้เม็ดพิกเซลที่ใหญ่ขึ้นรับแสงได้ดีขึ้น หรือจะเอาความละเอียดสูงสุดแบบ สี่สิบแปด ล้าน อันนั้นสามารถเลือกได้ ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่สามารถเลือก High Resolution สี่สิบแปด ล้านแบบ Mini สาม Pro ได้ ถ่ายได้แค่ สิบสอง ล้านพิกเซลอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็มีข้อสำคัญอย่างหนึ่งว่า สิบสอง ล้านพิกเซลเนี่ยได้เม็ดพิกเซลที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีแน่ๆ เพียงแต่ว่าจะเอาไฟล์ สี่สิบแปด ล้านไปขยายแบบ Mini สาม Pro จะทำไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผม ก็ตัวนี้ถูกล็อกไว้สำหรับมือใหม่ที่ไม่ได้ใช้ สี่สิบแปด ล้าน แต่อยากได้คุณภาพดีๆนะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยได้ ตรงนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ส่วนในเรื่องของไฟล์วิดีโอนะครับ เจ้าตัวนี้ถ่าย โฟร์ เค ได้สูงสุดถึง สามสิบ เฟรม ส่วน Mini สาม Pro เนี่ยจะถ่าย โฟร์ เค ได้สูงสุดถึง หกสิบ เฟรมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันนิดนึง และที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้ไม่มีโหมดสีที่เรียกว่า D-Cinelike เหมือนเจ้า Mini สาม Pro นะครับ ซึ่ง D-Cinelike เนี่ยเป็นโหมดสีที่ถ้าถ่ายแล้วเอาไป grading สีเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่าโหมดสีปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่า ดี เจ ไอ เขาก็มองว่าเจ้าตัวนี้เป็นโดรนสำหรับมือใหม่เนาะ เป็นโดรนสำหรับท่องเที่ยวทั่วไป ใส่มาให้เนี่ยบางคนก็ไม่ได้ใช้นะครับ เขาก็ตัดตรงนั้นออกไปเลยนะครับผม แต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีระบบ โฟร์ เค แบบ เอช ดี อาร์ มาให้นะครับผม เป็น Auto เอช ดี อาร์ เลย สามารถถ่ายแล้วก็ปรับความเปรียบต่างแสงของสีต่างๆเนี่ยให้อัตโนมัติเลยเวลาเราถ่ายย้อนแสงอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ถ้ามองว่าใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้ไป grading สีหรือว่าอะไรต่างๆนานาล้ำอะไรมากๆสำหรับงานแบบ professional เนี่ย เจ้าตัวนี้ที่ให้มานะครับก็เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ ส่วนมากเนี่ยมือใหม่บางคนก็ไม่ได้ถ่าย โฟร์ เค ด้วยเนอะ เพราะว่าในเรื่องของความจุในเรื่องของการเอาไปตัดต่อต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็ใช้แค่ Full เอช ดี ด้วยซ้ำนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องนั้น ส่วนใครอยากได้ไฟล์วิดีโอที่มันเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม มีโหมดสี D-Cinelike มาให้สามารถไป grading สีเพิ่มเติมได้เนี่ย ก็ขยับขึ้นไปเล่น Mini สาม Pro นะครับผม ซึ่งราคาจะแพงกว่าอย่างที่บอกไปแล้ว เจ็ดพัน กว่าบาท คือเรื่องไฟล์ภาพเนี่ยคุณภาพของขนาดเซ็นเซอร์แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยคุณภาพมันเท่าๆกับ Mini สาม Pro นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันล็อกบางฟังก์ชันไว้นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นไม่สามารถขยายพิกเซลเป็น สี่สิบแปด ล้านได้ ไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ ไม่สามารถถ่าย D-Cinelike ได้ นอกนั้นคุณภาพไฟล์ภาพทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการรับแสงการถ่ายในที่แสงน้อย การไล่ dynamic สีต่างๆเนี่ยเจ้าตัวนี้คุณภาพเดียวกับ Mini สาม Pro ที่ราคาแพงกว่า เจ็ดพัน กว่าบาทเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าตัดบางฟังก์ชันออกเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็นอกจากคุณภาพไฟล์ภาพแล้ว เขายังมีระบบการบินอัตโนมัติที่เรียกว่า Quick Shot มาให้อย่างครบถ้วนเกือบจะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น แบบ Dolly นะครับบินแบบ Rocket นะครับบินแบบ Helix บินแบบ Boomerang นะครับผมแต่ว่าที่แตกต่างจาก Mini สาม Pro คือเจ้าตัวนี้ไม่มีระบบการบินที่เรียกว่า Asteroid ซึ่งเป็นการบินแบบดาวเคราะห์นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าด้านหลังทำให้ไม่สามารถบินแบบนั้นได้ คือถ้าทำได้มันจะอันตรายมากๆ แล้วก็สิ่งที่ตัดไปเพราะว่าไม่มีเซ็นเซอร์กันชนอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่มีระบบ tracking แบบ Mini สาม Pro นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้ถ้าบินแบบ tracking แล้วไม่มีกันชน รับรองว่าเจอสิ่งกีดขวางร่วงแน่นอนนะครับผม DJI ก็เลยตัดตรงนี้ออกไปนะครับผมนอกจากนั้นฟังก์ชันการบินอัตโนมัติทุกอย่างก็แทบจะเหมือนกับ Mini สาม Pro เลยนะครับผมแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากการตัดเซ็นเซอร์กันชนออกเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้แบตอึดกว่า Mini สาม Pro สี่ นาทีด้วยกันนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้ถ้าเป็นแบตปกติเนาะที่แถมมาในชุดของเขาที่เป็นชุดปกติเนี่ยสามารถบินได้นานสูงสุดถึง สามสิบแปด นาที แต่ถ้าเป็น Mini สาม Pro อ่ะได้ สามสิบสี่ นาที แล้วก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบ plus เนี่ยนะครับซึ่งเป็นแบตรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับทำให้โดรนมีน้ำหนักเกิน สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมตรงนี้ แต่บินได้ยาวนานขึ้นมากๆนะครับผมเจ้าตัวนั้นถ้าใช้แบต Plus เนี่ยเราจะสามารถบินได้สูงสุดถึง ห้าสิบเอ็ด นาที แต่ถ้าเป็น Mini สาม Pro เนี่ยจะบินได้แค่ สี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับก็แลกมาด้วยแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นและบินได้ยาวนานขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างระบบการบินทุกอย่างเหมือน Mini สาม Pro เลยไม่ว่าจะเป็นการต้านทานแรงลม ขนาดน้ำหนักความเร็วในการบินต่างๆ อัตราเร่งทุกอย่างคือ Mini สาม Pro ที่ตัดกันชนแล้วก็ตัดฟังก์ชันการทำงานที่เป็น Professional ออกไปบางส่วนเท่านั้นเอง ในส่วนของราคานะครับ ตอนนี้เขาปล่อยออกมาด้วยกัน สอง ชุดก่อนนะครับ ก็คือชุดที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ plus นะครับผมเป็นชุด Fly More Combo Plus มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ plus แล้วก็แท่นชาร์จแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จพร้อมกันได้ สาม ก้อน ชุดนั้นเนี่ยถ้าเป็นชุดแบบ plus และมาพร้อมกับรีโมท DJI อาร์ ซี เอ็น วัน แบบเก่าที่ต้องเสียบสายนะครับลิงก์กับมือถือเนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ถ้ามาพร้อมกับรีโมท DJI อาร์ ซี แบบนี้นะครับที่ใช้ได้สะดวกง่ายดายนะครับผมที่อันนี้ผมชอบมากๆนะครับผมราคาก็อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับผมตอนนี้มีด้วยกัน สอง ชุดก่อน แต่อนาคตคิดว่าคงจะปล่อยชุดเป็นซิงเกิลที่เป็นกับรีโมท DJI อาร์ ซี เอ็น วัน หรือว่าชุดซิงเกิลกับ DJI อาร์ ซี ตัวนี้มาราคาก็จะถูกลงไปกว่านี้พอสมควรนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากรู้ราคาเนี่ยก็ลองไปเทียบกับ DJI Mini สาม Pro ดูว่าราคาเนี่ยจะต่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเทียบกับ Mini ทู ตัวเก่านะ ราคาจะแพงกว่ากันแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าก็เติมเต็ม line up โดรนขนาดเล็กน้ำหนักเบาราคาถูกสำหรับคนเริ่มต้นและไม่อยากใช้งบประมาณเยอะอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน Advanced อย่างที่ Mini สาม Pro ให้มานะครับผมแต่อยากได้โดรนที่คุณภาพเหมือน Mini สาม Pro นะเพียงแต่ว่าราคาถูกกว่าหน่อยนึงนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับลองพิจารณากันดู ตอนนี้ DJI ปล่อยโดรนออกมาแทบจะทุก line up ให้เราเลือกใช้แล้วทุกขนาดทุกไซส์ทุกราคาทุกคุณภาพแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Mini สาม ตัวนี้ที่เน้นท่องเที่ยว Mini สาม Pro ที่เน้นขนาดเล็กแต่คุณภาพสูงหรือ Mavic สาม Classic ที่เป็นกล้องแบบมืออาชีพแต่ราคากลางๆนะครับหรือ Mavic สาม และ Mavic สาม Cine ซึ่งเป็นโดรนแบบมืออาชีพไปเลยนะครับผมราคาสุดจัดไปเลยเนี่ยตัวนั้นก็มีให้เลือกครบแล้วนะครับทุกช่วงทุกขนาดทุก line up อยู่ที่เราแล้วล่ะครับว่าจะเลือกโดรนยังไงให้เหมาะสมกับการใช้งาน แล้วพบกันที่ Big Camera กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ Big Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในวงการถ่ายภาพสำหรับวันนี้ผมบังออฟ Big Camera Product Specialist ลาไปก่อน สวัสดีครับ